ครูไพบูลย์และกระต่ายแจ้งข่าว หลังจากที่นักร้องสาวกระต่ายพรรณนิภาและผู้จัดการส่วนตัวอย่างครูไพบูลย์แสงเดือน ได้ออกมาเปิดตัวเป็นสามีภรรยากันทำให้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาของทั้งคู่ต้องเจอกับกระแสดราม่าเข้ามาถาโถมอยู่ตลอด จนทำให้เจ้าตัวต้องออกมาฟ้องร้องเกรียนคีย์บอร์ดในข้อหาหมิ่นประมาทไปแล้วหลายรายและล่าสุดครูไพบูลย์ได้ออกมาแจ้งข่าวว่าตนและภรรยาติดเชื้อโควิด -19 รวมถึงคนในครอบครัวรวม 4 คน โดยครูไพบูลย์ได้เผยว่า วันนี้ผมต้องกราบขอโทษทุกท่านจากใจจริง ที่ประมาททำให้เกิดความผิดพลาด หลังจากที่เราทั้งครอบครัวและคนรอบข้างที่ใกล้ชิดเข้ามาตรวจรอบ 2 อย่างละเอียดและทราบผลชัดเจนและผลตรวจเชื้อโควิด -19 เป็นบวก ผมและครอบครัวประกอบด้วยผมภรรยาน้องกระต่าย ลูกชายน้องเพลินเพนพิน และแม่ยายนิกรบุตรดี รวม 4 คนย้ำเราติด 4 คนในครอบครัว และตอนนี้เราทั้ง 4 คนได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเลย ปลอดภัยทุกคน อาการดีขึ้นตามลำดับ และในส่วนร้านอาหาร #จั๊วจ้าดแลนด์คาเฟ่ตอนนี้ผมได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเลย เข้าไปดูแล ตรวจพนักงานทุกคนอย่างละเอียด และพ่นยาฆ่าเชื้อและทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนไทม์ไลน์ในการเดินทางของผมอยู่แค่ในจังหวัดเลย ไม่ได้เดินทางไกล ช่วงนี้อยู่แต่บ้าน และร้านอาหาร ไทม์ไลน์ทั้งหมดผมแจ้งกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัด และโรงพยาบาล และหน่วยงานต่างๆเรียบร้อยแล้วครับผม แฮชแท็กกราบขอโทษทุกท่านนะครับแฮชแท็กและขอบพระคุณทุกความห่วงใยครับแฮชแท็กเพื่อความปลอดภัยของทุกคนร้านจ้วจ้าดแลนด์ปิดตามกำหนดของสาธารณสุขครับ ซึ่งหลังจากที่ครูไพบูลย์ออกมาโพสต์แจ้งข่าวแฟนคลับของสาวกระต่ายต่างก็เข้ามาส่งกำลังใจให้กับครอบครัวกันอย่างล้นหลาม